วันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้ควานเมฆครับ รอลุ้นอยู่ข้างล่างครับ ผมว่าควานเมฆนี่จะ ตัดไม้ให้ช้างได้กินได้หรือเปล่าครับ ต้องระวังนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ อาหารเช้าคำหมื่นก็จะเป็นต้นโพนะครับ วันนี้ก่อนที่จะ ได้เวลาแห่งานนะครับ ควานเมฆครับผมควานเมฆแล้วเอาหมูรุ่นใหญ่ขึ้นไปนะครับ วันนี้เอาไซบิ๊กขึ้นตัดต้นไม้ให้น้องช้างนะครับ ตัดแล้วเราก็ค่อยจะลากไปให้พี่ดาวนะครับ พี่ดาวอยู่ตรงนู้นไกลๆนะครับผม พี่ดาวยืนรออยู่ตรงนู้นครับ สาวเราก็ยืนรอ กิ่งไม้จากควานเมฆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อนที่จะเริ่มแห่ก็กำลังเตรียมเครื่องเซ่นเครื่องไหว้อยู่นะครับ ได้เวลาประมาณบ่ายสามครับผมบ่ายสาม 15 นาฬิกานะครับ ก็จะได้เวลา แห่นะครับ อยู่ที่นี่ลมเย็นดีครับ รู้สึกว่าจะหนาวอีกซ้ำนะครับผม เพราะว่ามันเป็นยังไงล่ะครับผม เหมือนจะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับทำให้ปรับสภาพไม่ทันครับ เมื่อคืนก็หนาวเหมือนจะเป็นไข้เลยครับผม เพราะว่า มาแบบร้อนๆพอมานอนก็เป็น หนาวๆนะครับ ควานเมฆนี้เป็นควานช้างรุ่นใหญ่นะครับ แต่ว่า สามารถขึ้นต้นไม้ได้นะครับ ใหญ่แต่ตัวนะครับ แต่ว่าผิวมากครับ เมื่อก่อนนี้เป็นพ่อค้าขายปลานะครับ พอมาอยู่กับช้างก็ รักช้างครับ จะได้กินไหมเนาะวันนี้คุณเมฆ หล่นลงมาหลายกิ่งแล้วนะครับผม เราก็จะแบ่งไปให้พี่ดาวด้วยครับ ให้พี่ดาว ได้กินด้วยครับ ต้นก็กำลังใบอ่อนๆนะครับ ใบไม่ค่อยแก่นะครับ แต่ก็กินได้ครับ กินดีครับ ปกติช้างจะชอบกินใบเขียวแก่ๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้กินนานก็กินดีครับ นานๆกินครั้งครับ ขึ้นไปเลยลงมายัง ไปที่ไหน เอาไป วันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้ควานเมฆครับ รอลุ้นอยู่ข้างล่างครับ ผมว่าควานเมฆนี่จะตัดไม้ให้ช้างได้กินได้หรือเปล่าครับ ต้องระวังนะครับผม เพราะว่าลมแรงครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ลมแรงอันตรายนะครับ แล้วก็ควานเมฆก็เป็นคนร่างใหญ่ด้วยครับ
นี่กระโปรงสองพี่น้องเอ้ย
มีดก็ไม่ได้ลับคมมานะครับ เพราะว่านานๆจะได้ใช้มีดนะครับ กลับบ้านไปก็ไม่ได้ใช้ฟันกิ่งไม้สักทีนะครับผม สาวสวยของเราก็นอนห่างจากพี่ดาวนะครับ เมื่อคืนถ้าอยู่ใกล้ๆกันนี้คงไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะครับ ก็ต้องแยกให้ห่างๆครับ เพื่อการพักผ่อนจะได้เต็มอิ่มนะครับ ถ้างั้นเวลาทำงานทำการนี่จะไม่สดชื่นนะครับ ขึ้นต่อไปแล้วนะครับผม ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับผม สุดยอดมากครับผม คนร่างใหญ่แต่ว่าขึ้นต้นไม้เก่งมากครับ พี่ดาวยังไม่ได้กินเลยครับ เดี๋ยวจะเอาพี่ดาวมาอยู่ใกล้ๆนี่ครับผม ดาวอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราก็จะลากกิ่งไม้ไปให้เขากินนะครับ ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยนะครับ ควาญเมฆ เฮ้ย แม่นบ่ล่ะ เอาแต่พ่อได้กินละ มันก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับผม เพราะว่าควาญเมฆไปต่อไม่ได้ครับ ไม่มีกิ่งที่จะรองรับน้ำหนักได้นะครับ เพราะว่าคนรุ่นใหญ่นะครับ มีแต่กิ่งไม้ที่ผุๆหักๆนะครับผม ขโมยหนึ่งจะเข้าไปรับหรือเปล่าครับ พี่ดาวก็ยืนรอแล้วครับ ยืนรอนู่น ยืนรอกินกิ่งไม้นะครับ วันนี้ได้มาร่วมงานกับเพื่อนสีนะครับผม ถูกใจนะครับผม กลับไปนี้ก็จะไปแห่ที่หมู่บ้านเรานะครับ วันที่ 27 นะครับผม เสร็จวันนี้ก็เดินทางตอนเย็นเลยนะครับผม แห่เสร็จแล้วก็จะเดินทางตอนเย็นเลยนะครับ เราจะให้ควาญเมฆไปเอาช้างมาผูกนะครับ ผูกหม่องใด
เดี๋ยวหาฮ่มกันครับ
นี่ต้นนี้ดีกว่า นี่มา นี่ ร่มใหญ่ดีครับ ตอนกลางวันต้องใช้ร่มใหญ่ๆ ไปเอาช้างมา เดี๋ยวจะลากกิ่งไม้ไปรอ
บ่ได้เอาเนี่ยขันไปอยู่มา
ตอนนี้พี่ดาวก็มาอยู่ใกล้ๆกันกับคำหมื่นแล้วนะครับผม ลากกิ่งไม้มาให้แล้วนะครับ ลากกิ่งไม้มาให้กินอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ใหญ่มากๆครับ ใหญ่สุดๆเลยครับผม ช้างเชือกนี้ เป็นช้างที่ไซส์บิ๊ก ไซส์ใหญ่มากๆครับ คำหมื่นแล้วก็พี่ดาวนี่กินทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับผม กินได้ทุกอย่างครับ กิ่งไม้แค่นี้แป๊บเดียวครับ หมดเกลี้ยงครับ สำหรับพี่ดาวครับ กินเก่งมากๆครับ แต่ละเชือกกำลังมุ่งหน้ามุ่งมั่นกับอาหารของตัวเองนะครับผม พี่ดาวหันหนีแล้ว พี่ดาวหันหนีแล้ว นี่วิธีการกินไม้ของพี่ดาวครับ รูดกินใบเลยนะครับ สงสัยจะไปหาถอนหญ้ากินครับ ที่เห็นต้องใส่ ปลอกขาหน้านี่ก็คือ เวลาเขาอยู่ด้วยกันนี่เขาจะรุนแรงนะครับผมก็เลยต้อง save ช้างนะครับพอเรามาทำงานนะครับเดี๋ยวจะเจ็บแข้งเจ็บขาทำงานให้เขาไม่ได้นะครับผม จะเสียงานเสียการนะครับเราต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ได้ทารุณแต่อย่างใดนะครับนี่พี่ดาวชอบถอนหญ้าครับ หญ้าเขียวๆครับเปลี่ยนอาหารครับ ถอนหญ้าแบบชำนาญมากครับพี่ดาว กินหญ้ากินอาหารชำนาญมากครับ เพื่อนสี อยู่ด้วยกันวันนี้ครับผม แห่งาน ร่วมกันอีกแล้วนะครับผม ได้มาร่วมงานด้วยกันสองเชือกอีกแล้วครับ อันนี้ก็เป็นงาน เรียกว่าอะไรงานที่เรามา ได้มาร่วมงานด้วยกันตั้งแต่ปีแรกๆเลยนะครับ ปีแรกๆนี้ก็เริ่มมากับพี่ดาวสองเชือกนะครับ พี่ดาวแล้วก็คำหมื่นนะครับ ถัดมาปีต่อมาก็สี่เชือกนะครับ มาหลายๆเชือกครับน้ำหวานก็เคยมาครับงานนี้ครับ น้ำหวาน ก็เคยมาครับ เพราะงานนี้จัดมา 6-7 ปีแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าจัดมาเพิ่งจัดนะครับผมงานนี้มาประจำครับแต่ปีนี้ ทุกอย่างก็ไม่ลงตัวก็เลยเอามาแค่2เชือกครับ หลังจากเสร็จภารกิจเช้านี้นะครับผมเราก็จะ ไปเซ่นไหว้ศาลประกรรมเราต่อนะครับเพื่อจะ เซ่นไหว้ประกรรมก่อนแห่นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมอบมาให้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ